สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับจ่ากวางชาแนลพบปะกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมามื้อนี้เอาตำปูม้าพี่น้องเอ้ยเดือดเดือด <laughs> เผ็ดคือเก่า ตำปูม้าใส่ปลาแดกนัวๆพี่น้อง <laughs> เอาผักอันเก่าพี่น้องผักกูดผักบุ้งแหน่ผักขาแหน่ผักกาดขาวประมาณนั้น ก็ต้องคิดหลายพี่น้อง ยาว สดน้ำก่อน อืม ยาว ยาวได้ยาวพี่น้อง <laughs> ก็ต้องคิดหลาย อืม คักขนาดพี่น้อง อืม รวบ รวบขารวบแขนไม่ได้ดีก่อน มันได้ยาวบ่ได้บ่ต้องยาวเนาะพี่น้อง มันดิแข็ง พอดีกัดครับ บ่ต้อง บ่ต้องเอาตัวใหญ่หลายพี่น้อง อืม ยาวได้ยาวอย่างเดียว ผักบุ้งกำลังหยอดงามๆ แซ่บคักแซ่บเนี่ยพี่น้อง พอดีเลย นัวปลาแดกพี่น้อง อืม มันสิออก เหนียวเหนียวเนี่ย อืม สดกระแซบพี่น้อง สายยาวบ่ต้องคิดหลาย <laughs> อืม ยาวได้ยาวพี่น้อง ยาวบ่ได้ บ่ต้องยาว <laughs> พี่น้องครับลางเทียจากกวงบ่ค่อยได้ม่วนผักเด้ อัน ก็ได้บ่ได้ม่วน มันซ่าพี่น้องบ่ทันใจลางเทียมันเผ็ด ประมาณนั้นนี่พี่น้อง อืม มันเผ็ด เริ่มเหี่ยวยัดไปยัดไปพี่น้อง แซ่บกับแซ่บครับ เพิ่นว่า เด็กน้อย เผ็ด แต่เซากินครับ <laughs> แต่ผู้ใหญ่เผ็ดบ่เซากินนะพี่น้องแห้งเผ็ดแห้งกิน อืม ลืมบัวพี่น้อง อืม ยาว ต้อง คันได้ปูสดมา เอาไป ล้างน้ำส้มสายชูก่อนเด้อพี่น้อง มันจังสิลดความคาวเดี๋ยวจักนิดหนึ่ง อืม ล้างความพี่น้อง บ่แม่นไปเอามาแล้วกับ ยาวเด้พี่น้องยาว <laughs> ยาวอะไรเด้ <laughs> บ่แม่นไปซื้อปูมาแล้วแกะตำเลยพี่น้อง ล้างเพื่อลดความคาวมันออกแกะออกก่อน ยาวบ่ได้เลยพี่น้อง <laughs> คาว อืม มา รวบแขนรวบขา <laughs> อืม รวบแขนรวบขาแล้วก็ ยาวพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยทั้งเดือดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เผ็ดน้ำอันนี้คือที่เงาอะไรพี่น้อง <laughs> ขันเงาแขวก็ที่แตกไปน้ำเนาะแซ่บเดือดคือเก่านะครับผักกับโอ้แก้มกันเข่าตะไนเนาะแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางทุกๆมือนะครับเนาะเอาเอาไว้ตำนี้เนาะพี่น้องเนาะจ่ากวางฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจจ่ากวางโดนๆนะครับพี่น้องครับมื้ออื่นจ่ากวางเสียวกับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายครับสวัสดีครับ